พอค่ำมาอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงกลางเว้น แดดที่อ่อนๆครับพี่น้องพอค่ำมาอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สภาพร่างกายคน ปรับสภาพนำบ่ทันครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอากาศก็ดี อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศเบิดทุกหม่องทุกที ช่วงนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เปิดภาพมาพอกันคลิปนี้ก็บรรยากาศตอนค่ำๆครับพี่น้องช่วงค่อยค่ำลงแรงท้องฟ้าก็มืดมัวครับพี่น้องตอนนี้อากาศเริ่มหนาว ช่วงกลางเว้นก็มีแดดอุ่นๆครับพี่น้องผมพอค่ำมาอากาศก็เริ่มหนาวเริ่มเย็นอีกละ ปรับสภาพน้ำบ่ทันครับพี่น้อง อ่ะมาพอกันช่วงค่ำๆนี่ก็คือเก่าครับพี่น้องครับมาที่สวนข้างบ้านมาหดผักอีกหน่อยกันครับพี่น้องผม ดินก็เริ่มแห้งแล้วครับพี่น้องช่วงกลางเว้นก็มานั่นมาเฮ็ดอันแปลงผักดูนี่ ได้เสียน้ำมารดผักจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง รดขึ้นไปจักหน่อยก่อนเพราะว่ายามมื้อคืนก็ คันเฮาบ่รดยามมื้อแลงมันแห้งครับพี่น้องผม ช่วงนี้ ต้นไม่แห้งก็แห้งนี่ครับพี่น้องเพราะมันบ่มีน้ำค้างเดี๋ยวหดผักก่อนครับพี่น้องผม รดน้ำเพิ่นไปจักหน่อยก่อนพอดีเพิ่นชุ่มชื้นครับพี่น้อง ยังบ่หลายแล้วผักก็ได้ เหลือบ่หลายแล้ว ถอนกินไปนำครับพี่น้อง นี่แปลงนี่ก็เบิดละผักชีหอม เหลืออยู่แปลงเดียวนี่แหละแต่ว่าถอนกินไปก็ ยังบ่หลายแล้วครับพี่น้องผม เริ่มแก่ไปนำครับพี่น้องนี่ก็สิเฮ็ดว่านใหม่นี่ว่านเสริมไว้ ว่านเขาเพิ่นเริ่มจะเหลือหน่อยล่ะ มาเฮ็ดอันแปลงไว้ไหมมาเฮ็ดนานได้ไหม เอาอัน ปุ๋ยคอกมาหมักดินไว้ดิ มาเฮ็ดไว้ตอนเว้นบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอก อากาศก็มืดมืดครึมครึมคือฝนสิตกครับพี่น้องตกบ่ผู้ฝนก็ได้ เป็นมัน ว่าแม่นอากาศหนาวก็บ่แม่นครับพี่น้องผมเป็นคือฝนสิตกนี่ฝนสิตกลิ้นบ่จ๊ะ แต่ว่ากลางคืนหนาวเลยครับพี่น้องกลางคืนเย็นหนาว ช่วงกลางเว้นผัดที่แดดที่ร้อนครับพี่น้อง ผักชีลาวก็เหลือบ่หลายเลยครับพี่น้องผมหว่านไปทั้งพุ่น เกิดหรือยังบ่บ่ทันได้เบิ่งอยู่เดี๋ยว ถ้าคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งที่ว่านไว้ทั้งพุ่นเกิดหรือยังบ่ผักกาดอันผักกาดดอกนำว่านไว้พุ่นนานนึง จะเกิดหรือยังเดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้องคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกรอบนึงว่าเพิ่นเกิดหรือยังครับพี่น้องผม เก็บแตงไว้นี่ หดเพิ่นไว้ก่อน หดต้องหดจังซี่เด้ครับพี่น้องเพิ่นต้องหดจังซี่ล่ะเพราะว่าคันหดต้นเพิ่นเนี่ย หดพุ่มไปเลยนี่ต้นเพิ่นจะล้มครับพี่น้องผม ต้นเพิ่นจะล้ม เฮ็ดไว้สำหรับพี่น้องเอ้ยพอได้เก็บกิน ถือละเล็กละน้อยย่ำ มีลาบมีปนก็มาเก็บไปกินครับครับพี่น้องเนี่ย บ่ได้ ขายได้หยังนำเพิ่นดอกเฮ็ดส่วนใหญ่คือสิเฮ็ดกิน ปลูกกินซื่อๆ มีไว้ดีก็บ่มีเนาะครับพี่น้องผม ของอยู่ของกินส่วนนี้ปลูกแตงครับพี่น้องแตง อันนี้แตงข้างปลูกไว้ตามขอบขอบนี่มันก็นั่งถอดยอด เลยเอาอันใหม่มาปักให้เพิ่นครับพี่น้องผมให้เพิ่นเลื่อยขึ้นมาตามนี่แหละแต่เพิ่นสิได้กินดีๆก็ได้ เป็นแตง ส่วนนี้ปลูกอันหอม ต้นหอมมาปลูกไว้ กำลังขึ้น อยู่ติดอันขอบกระเบื้อง อันนี้ก็ต้นหอม ผักคะน้าก็มีหน่อยเดียวปีนี้บ่ได้ปลูกคะน้าเลย คะน้าต้องใส่น้ำหนักๆหน่อยครับพี่น้องผมเพื่อว่าคะน้าเพิ่นสิ ต้องใส่น้ำให้หลาย ตัวคุมยังคือสักลากขึ้นจังซี่ สูงเสเวอร์เสเวอร์ขึ้นจังซี่
ใช่
ทีแล้วตัวคุมมันคือเป็นสักลากขึ้นจังซี่วะ
ตัวภูมิมาว่า
เป็นต้น
แต่อันยวนนั่นเด็กกว่าไม่มันมา มองก็บุกพริก
ไป
มองก็บุกพริกไปเก็บไว้
ล้างบ้านน่ะ
เออ
ตัวปีตัวน่ะ
ใครวะ
ตัวคุมมองละเอียด ทางห้องน้ำอ่ะ
เออ
ตัวปีตัวนั้น ไอ้ว่าตัวคุมอย่างตัวปีได้นั่นน่ะ
จักแล้ว
โอ้ยหน่วยสันๆตัวปีมันตัวคุมนี่แหละ ที่เป็นภูมิอยู่ข้างกันโป่งน้ำอ่ะ ทั่วปี ได้ว่าทั่วภูมิเย็นหาว่า มันหน่วยกันนี่เป็นอย่างว่าจะทันทั่วปี
ทั่วมันยาว
โอ้โหมันก็น้อยคือตัวแหล่นี่แล้ว ก็น้อยยาวตัว ตัวปีตัวน้อยสั่น โอ้เราเบิ่งตัวกับว่าเป็น คักบ่แม่บ้านข่อยอีพ่อเอ้ย เบิ่งตัวกับว่าเป็น
บักทั่วอันที่เขาอีบีปลูกยังไงบักทั่วคุมพันนี่หว่าเป็นแต่เอาปลูก
มันบ่ร้อนมาปลูกทีนั้นบ่เป็น อันนี้เป็นผักกาดครับพี่น้องผักกาดหยังก็บ่ฮู้เป็นใบเป็นใบ อ่า
กาที่เรื่อย
แต่ว่ามันเป็นผักกาดเฟื่อนๆแหละผักกาดนี่
ถาม
ที่เป็นผักกาดหินครับพี่น้องเป็นใบสอยๆสอยๆในบุ เนี่ยเก็บออกจากนี่ละออกจากนั้นบางทีเอาไปไว้หั่นเพื่อบัดงามนี่แหละครับพี่น้องไปปลูกกันก็ได้ ปีนี้บ่มีคะน้าครับพี่น้องมีคะน้าน้อยเดียวนี่ปลูกใส่กองโฟมไป ว่าสิหาอันในเพิ่นเมื่อวานก็บ่ทันได้หว่านจักเทื่ออยู่เฮ้ยบ่มีคะน้ากินได้ปีนี้ นี่ปลูกไว้น้อยเดียวนึง เนี่ยอากาศอีหยังพี่น้องเนี่ยอากาศหินบ่นะ อ๋อปลูกไว้สิบัดงามครับพี่น้อง อันนี้เอา น้ำนี่เฮ็ดใหม่ ช่วงกลางเว้นเอาอันนั้นเอาอัน มูลขี้งัวมาหมักไว้กับปุ๋ยคอกหรือว่าปูนบ้านเฮาแล้วเอามาหมักไว้ แล้วมาใส่แตงใส่ถั่วเนี่ยอยู่ข้างๆนี่ หมักไว้ก่อนจังสิเอาอันผักมาลงทีหลังเพราะว่าคันเฮาบ่หมักปูนไว้บ่อันนี้ไว้ครับพี่น้องผมดินมันน่ะนะ ดินมันแน่นเป็นดินทราย เวลาเขารดน้ำเราไว้โดนๆเขารดน้ำมันเป็น มันสิแน่นเลยรดน้ำบ่ลงเลยครับพี่น้อง โอ้ยมืดอะบัดนี้เดี๋ยวไปเห็นหน้ากันนะครับพี่น้องผม อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบัดนี้บ่ได้หดแต่นี่ละตั้งแต่นานนี่แหละนานที่เฮ็ดใหม่นี่เอาไว้ก่อนให้ดินเพิ่นแห้งๆก่อน หมักฝุ่นไว้ก่อน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจตลอดมาอากาศหนาวอากาศเย็นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมารักษาสุขภาพเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนเดี๋ยวจังพอกันใหม่คลิปหน้า ลาพี่น้องทุกผู้ทุกคนไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม